อ่ะมา พอดีคันไม้คันมือนะครับเนาะ วันนี้ คันไม้คันมือนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองข้ามอาวุธกันนะครับเนาะ นี่พอดีพี่มีมีดแลกเกิดนะครับบวก7เอาไว้นะครับเนาะ มีดแลกเกิดบวก7นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าค่ามันจะติดบวกอะไรเนาะบวก8บวก9บวก10เนาะ หรือแหก อะไรประมาณนี้ นะครับก็พี่ก็มาอยู่ข้างๆไอ้โล้นและหนุนไอ้โล้นยืนอยู่โน้นนนะครับ อ่ะโอเค ก็อยากให้บวกติดก็อยากให้ติดบวก10นะครับเนาะเพราะว่าใช้ยันข้าม นะครับ อ่ะมาเลยเราลองเลย ใส่มีดโต๊ะ ใช้ 5% ไหมใช้นะครับ แล้วก็ใส่หิน ปึ๊บ หินไม่สวยนะครับเนาะ โต๊ะเอามันมาใกล้ๆกันหน่อย เอามันมาใกล้ๆกันหน่อย ปึ๊บ ตกลงนะครับใช้ ดูหินหน่อยดิ ปึ๊บ ก็ไม่สวยอยู่ดี เห็นเขาบอกว่าหินมันต้องสวยนะครับเนาะ ถึงจะติด ก็ไม่แน่ใจว่ามันสวยยังไงนะ <laughs> ตกลง อ่ะ เรามาดูโอกาสการข้ามหน่อยดิว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะ 43% ป่ะ คุมหลอม8คุมหลอม8ละ ยัน25เป็น33ยัน25เป็น33นะครับ แล้วก็ ไอตัวนั้นอีก 5% 38% เองเหรอ เฮ้ยโอกาสติดแค่ 38% เองเหรอ ไม่ใช่ 43% นะ 38% นะครับ 38% เอาลองดู นะครับ อยากได้บวก10อ่ะเอามาถือ ไม่สวยอ่ะ อ่ะอันนี้เลยแล้วกัน ตกลง ปิด ขอบวก10ขึ้นหน่อยดิ เฮ้ย บวก8ก็ไม่ติดเหรอ <laughs> ทำไมวะ พี่ไม่เคยข้ามติดเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับตัวละครพี่ แหกนะครับ <laughs> เสียตังค์ฟรีๆเลยนะครับเนาะมีด100แล้วก็อะไรนะ ยันข้ามอีก300บวกยัน โอเคหมดไปฟรีๆ400 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ